ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาดูกันนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น iPhone 11 Pro นะครับ อ่า iPhone 11 Pro ตัวเครื่องนะครับ มีอาการไม่มีบริการสลับกับค้นหาสัญญาณ อ่า ในเครื่องนะครับ มีซิมของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เป็นซิมที่ใช้งานได้ตามปกติ อ่า อันนี้นะครับ ซิมของลูกค้าใช้งานได้ปกติ ใส่ซิมเข้าไปนะครับ เครื่องจะขึ้นว่ากำลังค้นหาสัญญาณ อ่า อาการลักษณะนี้ส่วนใหญ่เกิดจากตัวเมนบอร์ดมีปัญหาได้ อ่า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ อันนี้กำลังแกะซิงค์นะครับ ที่ครอบตัว อ่า พวกแพรของตัวจอ อ่า หลังแกะเสร็จนะครับ จะนำเมนบอร์ดนะครับ ออกมาทำการตรวจเช็คและทำการลงมือซ่อม อันนี้ไขน็อตต่างๆออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนำบอร์ดออกมาได้แล้วนะครับ เนื่องจากบอร์ดรุ่นนี้เป็นบอร์ดสองชั้นนะครับ ต้องทำการแยกบอร์ดเพื่อหาจุดเสีย ตอนนี้ทางร้านใช้เครื่องมือในการแยกบอร์ดนะครับ อันนี้วัดนะครับ หาจุดเสียนะครับของตัวเมนบอร์ด อ่า ตอนนี้ทางร้านนะครับ เจอจุดเสียเรียบร้อยแล้ว กำลังทำการซ่อมหรือทำการแก้ไขอยู่ อ่า หลังซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำการประกบบอร์ดกลับเหมือนเดิมนะครับ โดยการใช้เครื่องมือ อ่ะ อันนี้นะครับ กำลัง อ่า ทำให้บอร์ดนะครับ ประกบติดกัน อ่า หลังจาก อ่า ประกบบอร์ดเรียบร้อยแล้ว ทำการประกอบบอร์ดนะครับ ลงตัว อ่า บอดี้เดิมของทางลูกค้า พร้อมไขน็อตกลับนะครับ ทุกจุดเหมือนเดิม อ่า ทางร้านจะมีการติดซีลนะครับ กันละอองน้ำ กันละอองฝุ่นกลับให้เหมือนเดิม เป็นฟิลตรง อ่า เป็นซีลตรงรุ่นนะครับ อ่า ประกอบจอพร้อมปิดซิงค์ครอบไขน็อตกลับทุกจุดเหมือนเดิม พร้อมติดวอยรับประกันของทางร้านนะครับ อ่า เครื่องทุกเครื่องนะครับ ที่ซ่อมกับทางร้านไปจะมีการรับประกัน อ่า หลังซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราลองมา test กันดูนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องมีสัญญาณตามปกติแล้ว ซิมของลูกค้าใส่เป็นซิม อ่า ดี แท็ก ไว้ อ่า ลอง test กันดู อ่า ตอนนี้โทรออกนะครับ เปิด speaker ได้ อ่า test ฟังก์ชันพื้นฐานการกล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ เพิ่มลดเสียงใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม อ่า Wi-Fi เจอ บลูทูธเปิดได้ ระบบเสียงมีเสียงตามปกติ อ่า ลองสแกนใบหน้ากันดู อ่า สแกนใบหน้าได้ปกตินะครับ ถ้าลูกค้ามีอาการประมาณนี้สนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลย